สวัสดีค่ะ อันนี้เป็น Vlog One Day with me ของเรานะคะ วันนี้เนี่ยภารกิจของเราเนี่ยก็คือไปฟิวเจอร์ไปทำแว่นให้มันสมบูรณ์นะคะ เนื่องจากใช้มานานแล้ว แล้วก็นอนทับแว่นมันเลยจะเบี้ยวนี่ ไอตรงที่หนีบดั้งมันไม่เท่ากัน แล้วเวลาใส่ ในคลิปอื่นก็จะเห็นว่าแบบแว่นเราเบี้ยวไปแบบข้างอย่างนี้ แต่ว่าก่อนจะไปเราก็ต้องแต่งหน้าออกจากบ้านกัน อันนี้เราก็ทาครีมบำรุงหน้าเรียบร้อยแล้วนะ อย่างแรกก็คือเราจะมาลงแป้งคุมมันก่อน โอเคเรียบร้อย ต่อไปก็จะทาอายแชโดว์ เราจะใช้สีนี้ก่อนนะ ใช้สีนี้ละกัน ต่อไปเป็นหางตา หางตาก็จะเอาสีเข้ม ใช้เป็นสี นี่ลองดูก่อน พอแล้ว เราก็จะมาปัดแก้มนิดนึงให้แบบเป็นสี พอแล้ว เก็บของค่ะ เตรียมไปฟิวเจอร์
แม่ดูดิ
นี่คือแบบว่าลุคแต่งหน้าตอนเจอแสงธรรมชาติมันก็จะออกน้ำตาลนิดนึง ตาก็ดูส้มๆดีเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมันก็ละลาย
เป็นใบรับซ่อมของพี่นะ ใบรับซ่อมไม่ใช่ใบใหญ่นะ ใบติดรอยแค่นั้นเอง ติดรอยสีเขียวนะ
3 คนนะคะ แต่ว่าเรานั่งกินคนเดียว ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 <laughs> แล้วก็ตัวที่ 3 เมนูที่เราสั่งก็จะเป็น pork loin บาร์บีคิวกับไก่ซอสพริกไทยดำ แล้วก็เครื่องเคียงจะเอาเป็นเฟรนช์ฟรายนะ เดี๋ยวมาดูตอนมันเสิร์ฟแล้ว อาหารของเรามาแล้วนะทุกคน ขออนุญาตไปกินก่อน ทุกคนตอนนี้แว่นก็ซ่อมเสร็จแล้วนะ ซ่อมฟรีเพราะว่าเราใช้แว่นของ EGG นะทุกคน ถ้าแว่นมันเอียงอีกก็คงจะเป็นหูเราที่เอียงแล้วแหละ <laughs> หูเราไม่เท่ากัน วันนี้เราจะไปไหนต่อ
พี่บอกว่าจะไป มอฟฟี่
Yes
แล้วก็จะไปมิสเตอร์ DIY ต่อด้วย
โอเค
เพราะว่าจะไป Toys R Us เหมือนกัน
Toys R Us โอเค เจอกัน ฮัลโหล ฮัลโหล
ตอนนี้เราก็ช้อปปิ้งมอฟฟี่เสร็จแล้วนะ
อ้าว เฮ้ยมันสั่งของ ผมอย่าเข้าไปใกล้มัน ไม่สัตว์ร้าย
A few moments later.
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากทุกคน ช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้คือร้านข้างหลังเรานะคะอันนี้ร้านสีแดงๆก็น่ารักมาก เดี๋ยวพอไปถึงร้านเดี๋ยวเราไปดูว่าเราซื้ออะไรมามั่ง เจอกันที่เซียรังสิต
ใช่
น้ำความกินโชว์สิ ตอนนี้นะคะเราก็ออกจากฟิวเจอร์แล้วเราก็มาที่เซียร์รังสิต ตอนนี้เราอยู่ที่ Mr. DIY สาขาเซียร์รังสิตนะคะ มาทำตาม กิเลสไอพอม เดี๋ยวหลังจากนี้หลังจากช็อปเสร็จเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวว่า เราได้อะไรมาจากการช้อปปิ้งบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ขอตัวไป พาน้องพอมไปช้อปปิ้งก่อน ที่เราไปช้อปปิ้งกันแล้วเราจะมารีวิวของที่เราซื้อมาในวันนี้กันนะคะ นี่คือของ3ชิ้นที่ซื้อมาจาก Mr. DIY นะคะ น้องพอมบอกว่ามันคือบ้านหมาที่ฮิตใน TikTok Cute Pet มาหน้าตรงนี้มาแกะ
เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวอะไร เฮ้ย
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย กระต่าย กระต่าย
กระต่ายม็อบแมป
ให้ขวดนมฟีบๆมานี่ แล้วก็กระต่าย อันที่สองเป็นบ้าน
บ้าน เป็นบ้านร้านขายดอกไม้
มาดูมันมีติ๊กเกอร์ด้วยอ่ะ มีติ๊กเกอร์ให้ติดด้วย ทำไมติ๊กเกอร์มันยับอย่างเงี้ย เราได้หมา สติ๊กเกอร์
หมา แล้วก็ดอกไม้
มันเป็นดอกไม้ยังไงวะ
มันเป็นดอกไม้
มันเป็นดอกไม้ที่งานไม่ค่อยเนียบไม่โฟกัส
แล้วก็ standee
อันนี้ไม่ขอแกะนะ เพราะว่าแกะมันจะรกเดี๋ยวก็จะบอกว่าอันนี้เป็นตู้เย็นซื้อมาทำไม ต่อจาก Mr. DIY ก็จะขอรีวิว มัลตี้ อันนี้อยู่ในโปรโมชั่น 1 แถม 1 อยู่ในราคา 49 บาท เป็นสีม่วงกับสีแดง มีอีกอันนึง อันนี้ใช้ดีแล้วนี่เป็นสูตรนี้ ต่อไปจะเป็นของวิทอเดย์เราน้องพอม เทียนหอม packaging น่ารักมาก เป็นเทียนหอมกลิ่น agarwood ไม่รู้เรียกชื่อถูกหรือเปล่า
Agarwood, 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 agarwood.
กลิ่นก็หอมดี มันมีหลายกลิ่นนะทุกคนนี่ก็จะมีพวกกลิ่น ocean กลิ่นพีชกลิ่น coffee แต่ละลายแต่ละกลิ่นก็จะติดสติกเกอร์ข้างหน้าไม่เหมือนกัน
ต่อไปจะเป็นของที่ซื้อมาจากวิทอเดย์ของน้องพอม กล่องมหัศจรรย์
เธอมาคือกล่องม็อบแมป
กล่องมหัศจรรย์
กล่องม็อบแมป
จะเป็น ลายริบบิ้น ต่อไปก็จะเป็นพวกโปสเตอร์ น่ารักน่ารัก อันนี้เป็นลายดอกไม้ มีหมีภูด้วย แล้วก็เป็นอันนี้เป็นโปสเตอร์อันใหญ่ น่ารักเหมือนกัน ร้านนี้ขายอะไรน่ารักน่ารัก ต่อไปเป็นร้าน Ninety Supermarket ร้านนี้ก็น่ารักคล้ายๆร้านวิทอเดย์เลยนะทุกคน แต่ว่ามันจะมีขายเสื้อผ้าด้วย กระเป๋าผ้าเขียนว่า Wake up late ต่อไปก็จะเป็นโปสเตอร์สองอัน เป็นโปสเตอร์อันใหญ่ อันนี้ Let's Camping กับ Always Open จบกันไปแล้วกับการรีวิวของที่ซื้อมาในวันนี้ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ไม่อยู่เสียแล้วนะคะทุกคน โอเค เรากลับมาถึงบ้านแล้วกิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้ก็คือการทำ กระจกวิปครีม insert ขึ้นมา อุปกรณ์ก็จะมีกระจก ลูกปัดไว้ทำเป็นแบบว่าขนมโรยหน้า แล้วก็ PE โฟม
ของหนูไม่เอาขนมโรยหน้านะ
มาดูความ พินาศกันดีกว่า อันนี้ของน้องพอมเหรอ
ใช่ของหนูก่อนละกัน
น้องพอมทำให้พี่ด้วยนะ
ได้หนูทำให้ไว้ใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่อยากทำแผล เชี่ย
ทำไมโชคดีนะ เฮ้ยพี่เอาทิชชู่ไว้สิก็คือว่านี่นะคะเยี่ยม เขาบอกว่ามันทำยากจริงๆด้วยอ่ะ อยากให้มันคลั่งเด็ดขาดนะคะ เฮ้ยมันได้ว่ะ เฮ้ยมันก็ได้อยู่ เอ้ยมันก็ไม่มีกลิ่นนะ
ทำไมมาได้เท่ากันเขี่ยได้เป้าลอง
อย่าทาหำ
เดี๋ยวเรามาทำของเรามั่ง
ตายพิมพ์แล้ว เฮ้ยอย่าเอามาใกล้หน่อยสิ
พี่พีมันน่ากลัวมากเลยนะ มันออกแต่ลมอะทุกคน
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าดูความผิดพลาดของคนอื่นก่อนจะทำของตัวเองนะคะ
ต้องรอให้มันแห้งนานปะ
นานอยู่นะ เพราะว่าอันนี้มันยังไม่แห้งเลย
นี่คือของเรา อันนั้นคือของน้องพร้อม
บุลลี่
โอเคเรามาโรยเกลือกันดีกว่า อันนี้คือ finish look ที่เราแปะลูกปัดเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวดูทีก็ตอนมันแห้งเลยละกัน <laughs> กับผู้ผิดหวังจาก <laughs> ภารกิจนี้
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับคลิป One Day with me อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องของพิมพ์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ